วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย วัดหลวงปู่สงฆ์ อยู่จังหวัดชุมพร ศาลา การประเรียนศาลาลอยสร้างเมื่อปี 2505 เป็นศาลาเก่านะคะ ไก่เยอะมากค่ะ ศาลาเก่าศาลาเก่านะคะ ศาลาลอย <coughs> ศาลาการประเรียน ตอนนี้เป็นพระอุโบสถใหม่นะคะ ตรงนี้ศาลาซุ้มปู่เจ้าฟ้า นี่ค่ะ ไก่อยู่ เต็มเลย เรือยาว เรือยาวของที่วัด